สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ มาดูข่าวเสริมทัพนะครับ มีสนใจโจนาธานคลอสนะครับ เป็นวิงแบ็กจอมแอสซิสต์นะครับ หวังที่จะเอามาช่วยเหลือริสเจมนั่นเองนะครับ รวมไปถึงโรเมลูลูกากู ยืนยันจากสื่อ tier 1ครบแล้วนะครับว่าย้ายกลับอินเตอร์มิลานนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ สิงห์ World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยหรือว่าฟุตบอลนอกนะครับ ฝากสิงห์ World of Football ไว้ด้วย ขอบคุณทาง Suzuki Swift Power You Up ด้วยนะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมด้วยยอดขายกว่า 140,000 คันนะครับ ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณคอล่าแอคด้วยนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตันหรือผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ ปรึกษาปัญหาสิวแอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code แล้วก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แจ้งว่ามาจากช่องของ Petr Boat ปีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีด้วยครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปลุยกันได้เลยช่วยได้แน่นอน แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเชลซีครับ ตอนนี้ Petr Boat เปิดระบบสมัครสมาชิกใน YouTube แล้วนะครับ ไปกดสมัครกันได้เลยผ่านคอมพิวเตอร์นะ ก็มี 4 ระดับให้เลือกฝากไปติดตามกันด้วยนะครับโอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่โรเมลู ลูกากูนะครับ หลังจากที่ยืดเยื้อมานานสัก 2-3 สัปดาห์ ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ นักข่าวชื่อดังก็ยืนยันเลยว่า อินเตอร์มิลานบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการยืมตัวโรเมลู ลูกากู 1 ปีเรียบร้อย พร้อมมีคำว่า here we go ก็คือจบแล้วนะครับอินเตอร์ตกลงจ่ายค่ายืมตัวให้ 8 ล้านยูโร แล้วก็มี add-on ตามผลงานนักเตะด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า add-on น่าจะประมาณ 4 ล้านยูโร รวมแล้วถ้าเกิดลูกากูเล่นดีขึ้นมา อินเตอร์น่าจะต้องจ่ายให้เชลซี 12 ล้านยูโรนะครับ ซึ่งดีลนี้ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ แล้วก็ไม่มีออปชั่นบังคับเซ็นสัญญาถาวรด้วย เรียกว่าถ้าอยากย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแบบถาวรขึ้นมานะ ลูกากูถ้าเกิดอยากไปอยู่ถาวรคุณต้องไปอ้อนทางโน้นให้เซ็นสัญญาเท่านั้น เพราะว่าเชลซีไปบังคับอะไรไม่ได้ ออปชั่นต่างๆไม่มี ถ้าอยากย้ายถาวรต้องไปอ้อนอินเตอร์ ไปอ้อนสตีเฟนจางประธานสโมสรเท่านั้นนะครับ ท็อดโบลี่นะครับเจ้าของใหม่เชลซีตกลงที่จะให้ย้ายทีมก็เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้โทมัสทูเคิลได้คุยกับนักเตะแล้วเป็นการคุยแบบเจอหน้ากันเลยก่อนจะได้ข้อสรุปว่าการยืมตัวคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดต่อทุกฝ่ายลูกากูยินดีที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาแบบมหาศาลนะครับเหลือประมาณ 8-8.5 ล้านยูโรต่อปีเนื่องจากต้องการกลับอินเตอร์มากๆแม้จะเพิ่งมาอยู่กับเชลซีแค่ซีซั่นเดียวก็ตามแต่อย่างไรก็ตามครับแม้เชลซีจะขาดทุนยับกับดีลนี้แต่ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าอย่างน้อยก็เคลียร์เพดานค่าเหนื่อยไปได้โคตรเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนอยู่เชลซีรับค่าเหนื่อย 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็ตอนนี้เชลซีพร้อมแล้วสำหรับการไล่ล่านักเตะใหม่โดยมีชูสกุนเดนาธานอาเก้แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงเป็นเป้าหมายแต่เอาจริงๆเนี่ยอาเก้ไม่ใช่เป้าหลักเพราะอะไรรอฟังรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้คือข้อมูลจากทางฟาบริซิโอโรมาโนที่มีคำว่า here we go นะครับส่วนแมตต์ลอครับแมตต์ลอก็มายืนยันตรงกันว่าลูกากูจะกลับไปอินเตอร์ด้วยค่ายืมตัว7ล้านปอนด์อันนี้คือเป็นหน่วยปอนด์นะถ้ายูโรก็8ทั้ง2สโมสรบรรลุข้อตกลงกันเมื่อคืนนี้ครับคาดว่าลูกากูจะไปตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอินเตอร์ในสัปดาห์หน้าซึ่งเชลซีใส่ add-on ไปจริงๆแต่ในมุมเชลซีเนี่ยคือถ้าเลือกได้ก็อยากให้แบบเล่นปังๆแล้วให้อินเตอร์เปลี่ยนใจยื่นซื้อถาวรซัมเมอร์หน้าไปเลยเชลซีก็คือแบบในเมื่อจะ move on แล้วอ่ะก็อยากให้มันจบๆไปนะครับแมตต์ลอยืนยันว่าหลังจากนี้เชลซีจะไปโฟกัสตลาดตัวเองได้เต็มที่เลยครับเพราะว่าเสียเวลากับดีลของลูกากูไปนานมากซึ่งตัวแทนอันดับต้นๆเนี่ยคือราฮีมสเตอร์ลิงนอกจากนี้อุสมานเดมเบเล่ริชาลีซอนแล้วก็กาเบรียลเชซุสก็เป็นเป้าหมายเช่นกันส่วนเป้าหมายกองหลังที่เชลซีอยากได้มีชื่อมากกว่า8คนครับ2จาก8คือชูสกุนเดกับมาตายสเตอร์ลิก นอกจากนี้หากต้องเสียเซซ่าอาสเปริโกยตาไปอีกคนหนึ่งเชลซีอาจตัดสินใจไปคว้าโจนาธานคลอสวิงแบ็กขวาของทีมลองส์มาแทนที่นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับโจนาธานคลอสเนี่ยก็คนที่รายงานแรกสุดนะครับเกี่ยวกับดีลเนี้ยอันนี้ก็ต้องให้เครดิตทาง RMC Sport นะครับเป็นสื่อของฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าถ้าเอาในมุม tier 1ของเชลซีเนี่ยคนแรกที่รายงานเนี่ยเป็นนิซ่าคินเซล่าอันนี้มาก่อนแมตต์ลอด้วยนะครับนิซ่าคินเซล่ารายงานตั้งแต่ช่วงเย็นๆของเมื่อวานนะครับบอกว่าเชลซีติดตามฟอร์มโจนาธานคลอสมากว่า1ปีแล้วล่าสุดนักเตะติดทีมชาติฝรั่งเศสไปเรียบร้อยด้วยแล้วก็เชลซียินดีที่จะเซ็นสัญญากับเขาถ้าปัจจัยทุกอย่างมันลงตัวตอนนี้ดาวเตะวัย 29 ปีมีค่าตัวอยู่ที่ 10 ล้านปอนด์นะครับ สาเหตุที่ราคาของคลอสไม่ได้แพงเวอร์เพราะอะไร เพราะว่าเหลือสัญญาแค่ปีเดียว แต่ปัญหาคือเชลซีจะต้องไปแย่งกับแอตมาดริดครับที่สนใจเหมือนกัน พวกเขาอยากจะได้คลอสไปแทนที่ซิเมเวอร์ซาโกที่ย้ายออก ส่วนสาเหตุที่เชลซีอยากได้มากๆเนี่ย เพราะว่ามองเป็นตัวแทนของอัสปิลิกวยต้าในตำแหน่งวิงแบ็กขวา ถ้าเดฟย้ายก็เอาคลอสมาแทนที่นะครับ และดีลของคลอสจะไม่ส่งผลกระทบต่อชูสกุนเด้แน่นอน กุนเด้ยังเป็นเป้าหมายหลักเหมือนเดิม นอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เชลซีหวังเอาไว้กับโจนาธานคลอสไม่ใช่แค่มาแทนเดฟ แต่จะเอามาช่วยเหลือริสเจมด้วยนะครับ เพราะว่าจะให้เจมส์เป็นวิงแบ็กขวาคนเดียวทั้งซีซั่นก็ไม่ไหวถูกไหมครับ อย่างซีซั่นที่ผ่านมาก็เป็น เจมส์สลับกับเซซ่าอัสปิลิโกยต้าถ้าเกิดกัปตันเดฟไม่อยู่ต่อขึ้นมาก็จะเอาคลอสมาแทนที่ในเรื่องของการช่วยเหลือริสเจมส์นั่นเองนะครับ เรียกว่าถ้าเดฟย้ายไปบาร์ซ่าเชลซีจะลุยดีลของโจนาธานคลอสแบบเต็มตัวเลย แล้วก็ส่องฟอร์มนักเตะมาแล้วไม่ต่ำกว่า 50 นัดครับ น่าจะเข้ากับแผนของโทมัสทูเคิลเล่นเป็นวิงแบ็กขวา ฤดูกาลล่าสุดผลงานอย่างโหดนะครับทำไป 11 แอสซิสต์กับอีก 5 ประตู โอ้โห เป็นตัวเลขที่สูงมาก นึกว่าไม่ใช่วิงแบ็กนะครับ ดูแล้วน่าจะเข้าสเปคอยู่นะฮะ อันที่จริงเชลซีชอบตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นก็มีชอบอาชราฟฮาคิมีชอบโจนาธานคลอสนี่แหละ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เซ็นใครเข้ามา นอกจากนี้ครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าเชียร์ก็คือโจนาธานคลอสเป็นแฟนเชลซีด้วยครับ เคยให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วว่า ตั้งแต่ผมยังเด็กผมเชียร์เชลซี และตอนนี้ก็ยังเชียร์เชลซีเสมอ นี่คือทีมที่ผมใฝ่ฝันว่าจะได้ลงเล่นนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ดูแล้วน่าจะสนใจจริงๆ เพราะว่าทั้งนิซ่าคินเซล่าก็มานะครับ RMC ก็มา แมตต์ลอก็มา ฤดูกาลล่าสุดมีส่วนร่วม 16 ประตูด้วยกัน 11 แอสซิสต์กับอีก 5 ประตู ผมว่าน่าสนใจมาก คือผมเคยพูดมาเสมอครับว่า ไอ้ตำแหน่งที่จะเอามาช่วยวิงแบ็กอ่ะ ผมให้น้ำหนักว่าเชลซีควรเอากราบขวามากกว่ากราบซ้ายนะ เพราะอะไร คือด้วยงบประมาณที่มันจำกัดเนี่ย กราบซ้ายสมมุติถ้าเสียอลอนโซ่อ่ะ มันยังมีเอเมอร์สันอยู่นะครับ โอเค เอเมอร์สันอาจจะไม่ได้แบบดีเลิศเลอมากมาย แต่ถ้าเกิดต้องการ save งบอ่ะ เอเมอร์สันก็ยังมีอยู่ไง ถูกไหมครับ แต่ฝั่งขวาเนี่ย สมมุติถ้าเกิดเดฟไม่อยู่ขึ้นมา มันไม่มีใครเล่นแล้วครับ คือจะให้ เอารูเบนลอฟตัสชิกไปเล่น มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาขนาดนั้นถูกไหม หรือจะให้ชูสกุนเด้ไปเล่น คือเขาก็พอเล่นได้ แต่ถ้าเกิดเป็นด้านกว้างอ่ะ กุนเด้เป็นแบ็คขวาบ่อยกับเป็นวิงแบ็คขวานะ คือตำแหน่งธรรมชาติสุดของกุนเด้คือเซนเตอร์ตัวขวานะครับ แต่ถ้าเกิดต้องเล่นด้านกว้างจริงๆ มีความเป็นฟูลแบ็กมากกว่าวิงแบ็ก เพราะฉะนั้นมันไม่มีคนแทนแบบโดยธรรมชาติอ่ะ ผมถึงพูดมาเสมอว่าผมอยากให้หาคนมาช่วยริสเจมส์สักคนหนึ่ง ซึ่งในที่สุดก็มีข่าวสักที ซึ่งผมโอเคนะ ผมค่อนข้างเชียร์ให้เอาโจนาธานคลอสมา มีประสบการณ์ด้วยครับ 29 ปี ค่าตัวก็ไม่ได้แรง 10 ล้านปอนด์ ตัวเลขสถิติใช้ได้ติดทีมชาติฝรั่งเศสแล้ว เผลอๆได้เล่นกับชูสกุนเด้ อาจจะเป็น connection ที่ดีของทีมชาติฝรั่งเศสก็ได้ ถูกไหมครับ ผมเลยค่อนข้างเชียร์กับดีลนี้พอสมควรเลยนะครับ อ่ะทีนี้ครับต่อจากเรื่องของโจนาธานคลอสนะครับที่เดี๋ยวลุ้นกันเดฟย้ายออกไหมนะฮะมาต่อกันที่แมตต์ลอนะครับแมตต์ลอเนี่ยนอกเหนือจากเขียนข่าวลูกากูแล้วครับ เขาไปออกรายการ London is Blue Podcast นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณทางไซมอนฟิลิปนะครับบล็อกเกอร์สายเชลซีที่เขาไปสรุปมาให้นะครับแบบละเอียดเลยว่าแมตต์ลอพูดอะไรบ้างนะครับเอาประเด็นเรื่องของผู้บริหารก่อน แมตต์ลอจัดรายการแล้วก็บอกว่าบรูซบัคเนี่ยคนที่อำลาสโมสรไปประธานสโมสรนะครับคนที่ใส่แว่นน่ะ อายุ 76 ปีแล้วแล้วก็อยู่กับทีมมานานเกือบ 20 ปีตำแหน่งของเขาเนี่ยท็อดโบลี่จะเป็นคนดูแลต่อก็ไม่ได้มีแบบผลเสียอะไรเป็นเรื่องธรรมชาติครับก็มีเข้ามาก็ต้องมีย้ายออกไปที่ผ่านมาบรูซบัคเคยโดนตำหนิหนักมากจากเคสของซูเปอร์ลีกแต่สิ่งดีๆก็มีเหมือนกันคนที่ร่วมงานกับเขาก็ยกย่องเขาเต็มไปหมดนอกจากนี้ครับเขามีความเห็นที่แตกต่างกับท็อดโบลี่อยู่2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของราคาตั๋วปีเรื่องที่2คือเรื่องของสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ส่วนกรณีของมารีนากรานอฟสกายานะครับต้องยอมรับว่าบทบาทของเธอเปลี่ยนไปเนื่องจากโทมัสทูเคิลได้รับ power มากขึ้นในตลาดนักเตะโบลี่บอกกับโทมัสทูเคิลว่าจะให้ทุกอย่างกับทูเคิลในซัมเมอร์นี้ซึ่งเดี๋ยวเชลซีจะแต่งตั้งผอ.คนใหม่แน่นอนแต่ว่าตอนนี้ทั้งทูเคิลแล้วก็โบลี่เชื่อว่าสามารถพาทีมผ่านไปได้แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือพอมารีน่าไปกลางคันแบบนี้ งานของทูเคิลกับโบลี่จะวุ่นแน่ๆเพราะอะไร contact เอเย่นต่างๆข้อมูลการติดต่อต่างๆพวกนี้ที่ผ่านมามารีน่าเป็นคนดีลเองหมดเลยนะครับซึ่งอนาคตของปีเตอร์เช็คก็ไม่แน่นอนเช่นกัน แมตต์ลอยกตัวอย่างกรณีของลูกากูให้ฟังกันนะครับบอกว่าอันที่จริงเนี่ยทางมารีน่ากับปีเตอร์เช็คอยากลองให้โอกาสอีกสัก1ฤดูกาลแต่โบลี่เขาเด็ดขาดครับคือในเมื่อนักเตะไม่อยากอยู่คุยกับทูเคิลแล้วก็ไม่ได้คลิกกันสุดท้ายอยากให้เกิดความสามัคคีกันมากกว่าก็คือเอาโอเคในเมื่อใจนายไม่อยู่โค้ชก็ไม่ได้มองว่าเข้ากับแผนก็ปล่อยกลับอินเตอร์มิลานไปนะครับทำให้เรียกว่าท็อตโบลี่ซื้อความสามัคคีซื้อบรรยากาศในทีมก่อนเป็นอันดับแรกซึ่งนี่คืออำนาจของบอร์ดบริหารที่โดนลดทอนด้วยถูกไหมครับเพราะว่าอาเรียนตามตรงถ้าเกิดเจ้าของไม่ใช่ ท็อตโบลี่แล้วก็ไม่ได้ให้ power กับโบลี่แบบเต็มตัวแบบนี้บางทีลูกากูอาจจะไม่ได้ย้ายก็ได้อาจจะอยู่กับเชลซีต่อไปก็อีกอย่างน้อยๆก็1ฤดูกาลก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่แมตต์ลอเขาเล่าให้ฟัง เรื่องต่อมาที่แมตต์ลอเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของอุสมานเดมเบเล่กับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับเขาบอกว่าเชลซีสนใจในตัวสเตอร์ลิงมากๆคือยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะแต่ยืนยันว่าสนจริงสไตล์ของเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาแล้วเหมือนลูกากูแต่เชลซีกำลังมองหานักเตะที่เล่นได้ยืดหยุ่นครับคือยืนตรงกลางก็ได้ยืนเป็นปีกก็ได้แล้วก็ต้องมีสถิติการทำประตูที่ดีซึ่งตัวนักเตะก็สนใจอยากไปเชลซีด้วยเช่นเดียวกับโทมัสทูเคิลที่เหมือนกับอยากมีใครสักคนที่มีความรับผิดชอบต่อทีมได้ไอ้คำว่าความรับผิดชอบเนี่ยถ้าให้แปลแบบ ไม่ตรงตัวเกินไปให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คงแบบพึ่งพาได้แบกทีมได้อารมณ์ประมาณนี้เนี่ยสิ่งที่ทูเคิลอยากได้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าราฮิมสเตอร์ลิงจะทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่า2ฤดูกาลหลังสุดเขาก็ฟอร์ม drop ไปถ้าเป็นสเตอร์ลิงเวอร์ชัน3ปีที่แล้วโอ้โหผมว่าแบกได้แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มั่นใจแต่ก็ไม่ได้อคตินะในตัวของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ส่วนอุสมานเดมเบเล่เนี่ยแมตต์ลอบอกว่าทูเคิลชอบจริงๆแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมซึ่งถ้าเชลซีสามารถปล่อยตัวรุกได้มากกว่า1คนเช่นถ้าลูกากูปล่อยไป1และอีกคนหนึ่งถ้าปล่อยซีเยกพูลิซิกหรือแวร์เนอร์คนใดคนหนึ่งซึ่งคนที่มีโอกาสมากสุดคือซีเยกนะถ้าซีเยกย้ายด้วยเชลซีก็จะไม่ได้เซ็นตัวรุกแค่1แต่จะเซ็นเข้ามา2นะครับก็คืออย่างลูกากูเนี่ยปล่อยไปเชลซีน่าจะเอาสเตอร์ลิงมา ส่วนตัวรุกคนอื่นซีเยกพูลิซิกกับแวร์เนอร์ซีเยกมีโอกาสย้ายออกมากสุดถ้าเป็นเขาเชลซีก็อาจจะเอาปีกอีกคนหนึ่งเข้ามาซึ่งก็มีข่าวกับอุสมานเดมเบเล่นั่นเองแล้วก็ตอนนี้นักเตะก็ ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าแม้ชาบีเอนันเดสจะอยากให้อยู่ต่อก็ตามนะครับ สถานการณ์ของราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยมีอัปเดตจากเจสันเบิร์ดของเทเลกราฟด้วยบอกว่าเชลซีอยากได้จริงแต่แมนซิตี้ก็เหมือนกับยื่นสัญญาให้ด้วยนะซิตี้ก็แบบไม่ได้อยากเสียฟรีๆนะครับยื่นสัญญาให้ในมุมของซิตี้คือเก็บไว้ก็ได้ขายก็ได้กำลังรอนักเตะตัดสินใจและตัวนักเตะก็รู้สึกว่าถ้าอยู่กับแมนซิตี้ต่อเนี่ย มันไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงนะครับเขาก็อาจจะพิจารณาเชลซีได้เหมือนกันนะครับส่วนตำแหน่งกองหลังครับแมตต์ลอบอกแบบนี้ แมตต์ลอบอกว่าเชลซีไม่ได้กังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของชูสกุนเด้เลยครับแต่ปัญหาเดียวก็ยังเหมือนเดิมครับคือเชลซีจะไปตกลงค่าตัวกับเซบีย่าได้หรือเปล่า เชื่อว่าท้ายที่สุดชูสกุนเด้ก็น่าจะยังมาอยู่กับเชลซีอยู่ดีเพราะโทมัสทูเคิลอยากได้จริงๆแต่กรณีของนาธานอาเก้ที่แบบหลายคนกังวลกันนะครับเขาบอกแบบนี้ครับแมตต์ลอบอกว่าเชลซีได้รับการแจ้งจากเอเย่นมาว่านักเตะอาจจะพร้อมย้ายในซัมเมอร์นี้เพราะอยากเล่นและซิตี้เองก็พร้อมขายเช่นกันแนวคิดนี้ก็ไม่ได้โดนเชลซีปฏิเสธนะเพียงแต่ถ้าถามว่าความเป็นไปได้คือขนาดไหนอาเก้อยู่ในข่ายที่เชลซีสนใจเฉยๆแต่แมตต์ลอบอกว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับก็คือสมมุติเชลซีสนใจกองหลัง8คนสมมุตินะสน8คนอาเก้อาจจะอยู่เป็น1ใน8แต่ไม่ใช่ลำดับความสำคัญอันดับต้นๆนะครับเพราะอันดับต้นๆคือใคร1ก็คือ กุนเด้พูดไปแล้วอีกคนหนึ่งที่แมตต์ลอพูดก็คือมาตายสเตอร์ลิกของยูเวนตุสเขาบอกว่าเดลิกเนี่ยเป็นเป้าหมายแน่นอนแต่มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเขาที่ยูเวนตุสเขามีค่าฉีกสัญญามหาศาลและเราก็ยังไม่รู้ว่ายูเวนตุสจะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือเปล่านะครับส่วนคาริดูคูลิบาลีมีข่าวกับพรีเมียร์ลีกมาเสมอแหละแต่ผมก็ได้ยินข้อมูลจากอิตาลีว่าเขาอาจจะอยู่นาโปลีต่อเช่นกันนอกจากนี้ครับเป้าหมายเชลซียังมีอเลสซานโดบาสโตนีกับมิลานสครีเนียของอินเตอร์ด้วยเช่นเดียวกับเกรสันเบรเมอร์ของโตริโนที่เชลซีก็จับตาดูเหมือนกันเรียกว่าข่าวกองหลังตัวซ้ายเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะครับมีอาเก้มี เดอลิก มีคูลิบาลี มีบาสโตนี่ มีสครีเนีย มีเกรสันเบรเมอร์ ก่อนหน้านี้มีใคร มีพวกเปรสเนลคิมเปมเบ้ ยอสโก กวาดิโอน โฮเซ่ คิมิเนส ไอตัวขวาเป้ามันชัด แต่ตัวซ้ายเนี่ยเป้าเยอะไปหมด ไม่รู้เชลซีจะเอาใครกันแน่ แต่ว่าในพอดแคสต์อันเนี้ยแมตต์รอจะเน้นชื่อของมาไตส์เดอลิกเป็นพิเศษนะครับ แต่แน่นอนครับ เดอลิกเนี่ยเป็นชื่อที่หลายคนก็ค่อนข้างชอบ แต่ว่าค่าตัวก็จะแพงสุดจากรายชื่อที่ว่ามาด้วย ใจผมก็ยังเหมือนเดิมนะ ผมเชียร์คูลิบาลี่ เพราะว่าค่าตัวไม่แรงแม้จะอายุ 30 คุณเสียคนเก๋าอย่างรูดิเกอร์ก็ควรเอาคนเก๋ามาแทนที่ เพียงแต่ อัปเดตของคูลิบาลี่น้ำหนักมันน้อยกว่าคนอื่นสิ คือขนาดเดอลิกค่าตัวแพงกว่าประมาณ 2 เท่าถึง 3 เท่านะ แต่เดอลิกก็ยังมีโอกาสแล้วก็มีข่าวหนักกว่าคูลิบาลี่อีกนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าสุดท้ายจะไปลงเอยที่ใครนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของราฟินญานะครับ ราฟินญาเนี่ยเมื่อวานก็เอาข่าวมาอัปเดตไปแล้ว แล้วก็วันนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมกันต่อนะครับ ราฟินญามีรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับ นักข่าว tier 1จาก The Athletic UK บอกว่า ราฟินญาเนี่ยมันเป็นนักเตะที่ต้องมอง 2 มุม ถ้าคุณมองมุมผู้ซื้อนะครับ อาร์เซนอลคือทีมที่จริงจังที่สุดในดีลของราฟินญา อาร์เซนอลแจ้งกับลีดส์ไปแล้วว่าเตรียมจะยื่นข้อเสนอให้ แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็คงยื่นไปแล้วด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคาดว่าราคาที่ยื่นให้เนี่ยมันน่าจะต่ำกว่าที่ลีดส์ประเมินเอาไว้อยู่ดี นั่นคือในมุมของผู้ซื้อนะ แต่ในมุมของนักเตะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยราฟินญาบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับบาร์เซโลนาไปหมดแล้ว นะครับ ตอนแรกคือเลือกและอยากไปบาร์ซ่า เพียงแต่บาร์ซ่าไปลดระดับความสนใจครับ เพราะสู้ค่าตัวไม่ไหว คือขนาดบาร์ซ่าขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดล่วงหน้า 25 ปี ก็ยังสู้ค่าตัวราฟินญาที่ลีดส์เรียกร้องไม่ไหว ทีนี้ครับ ถ้าบาร์ซ่าลดระดับความจริงจัง ลดระดับความสนใจ เดวิดออนสตีนบอกว่าเชลซีคือทีมที่ราฟินญาสนมากที่สุดตอนนี้ครับ คือไม่ใช่แค่ถ้าเกิดย้ายไปเชลซีจะได้เล่นใน UEFA Champions League นะ แต่มาเชลซีอ่ะมันมีโอกาสคว้าถ้วยแชมป์ด้วย สเปอร์เองก็สนใจเหมือนกัน แต่สเปอร์ไม่ได้แบบจริงจังมากขนาดนั้น ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ในมุมสโมสรอาร์เซนอลจริงจังที่สุด แต่ในมุมของนักเตะเขาอยากมาเชลซีที่สุด หลังจากที่บาร์ซ่าไม่สู้ต่อ เพราะฉะนั้น ในตัวของราฟินญาต้องมาดูแหละครับว่าเชลซีจะยอมยื่นข้อเสนอแข่งกับทางอาร์เซนอลไหม เพราะว่าตำแหน่งปีกเนี่ยปีกกลับขวาเนี่ยมีข่าวเยอะ คือตอนนี้สเตอร์ลิงเนี่ยให้มองเป็นตัวแทนลูกากูนะ เพราะเหมือนกับทูเคิลอยากได้มาเล่นเป็น false nine นะครับ แต่ปีกเนี่ยมันมีข่าวกับใคร มันมีข่าวกับอุสมันเดมเบเล่เหมือนกัน มีข่าวกับราฟินญาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูก่อนตามที่แมตต์ลอบอกแหละว่ามันจะมีคนย้ายออกไหมสมมติเนี่ยพูลิซิกซีเยกเนี่ยคนใดคนหนึ่งซึ่งโอกาสเป็นซีเยกเยอะกว่าเนี่ยถ้าย้ายออกขึ้นมาเชลซีก็น่าจะเอาปีกคนใหม่แน่ไม่เดมเบเล่ก็ราฟินยา ถูกไหมครับกับตำแหน่งปีกกราบขวานะฮะซึ่งจริงๆราฟินยาก็เก่งครับขนาดอยู่ลีดส์หนีตกชั้นแต่ว่าโอ้โหก็ยังแบกลีดส์ได้ดีก็ยิงถึงเลข2หลักเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นปีกที่เก่งปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะแต่จริงๆว่าถ้าเลือกได้คนเดียวระหว่างเดมเบเล่กับราฟินยา ใจผมไปทางเดมเบเล่มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าผมว่าเชลซีมันมีตัวแบบชอบยิงเยอะแล้วอะแต่คนชอบส่งอะ มันไม่ค่อยมีแล้วเดมเบเล่อะเมื่อวานผมเอาสถิติให้ลง ถ้าเรื่องการยิงประตูสู้สเตอร์ลิงกับราฟินยาไม่ได้แต่ การส่งเดมเบเล่คือดีสุดใน3คนนี้ การเลี้ยงบอลเดมเบเล่ดีสุดใน3คนนี้ การสร้างโอกาสให้เพื่อนเดมเบเล่ดีสุดใน3คนนี้ซึ่งเดมเบเล่มันเป็นตัวเปิดป้อนโดยธรรมชาติผมเลยค่อนข้างเชียร์เดมเบเล่มากกว่าแต่ก็สมมติถ้าไม่ได้เดมเบเล่แล้วมาเป็นราฟินยาถามว่าโอเคไหมก็ได้ครับถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งย้ายออกไป ส่วนข่าวผู้รักษาประตูครับกาเบรียล ซาโลนีน่าเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าการเปลี่ยนแปลงบอร์ดเชลซีที่มารีน่ากรานอฟสกายากำลังจะลาออกทำให้ดีลของซาโลนีน่าผู้รักษาประตูวัย 18 ปีล่าช้าลงแต่เชลซีไม่ได้ล้มเลิกความสนใจยังอยากได้ตัวเหมือนเดิมเดี๋ยวยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้แต่ก็มีสโมสรอื่นเนี่ยรอฉกอยู่นะคือถ้าเกิดสุดท้ายเชลซีเจรจาไม่ลงตัวก็มีคนรอฉกเหมือนกันซาโลนีน่าเนี่ยก็จะเอามาแล้วก็ปล่อยยืมตัวต่อเป็นตัวอนาคตคล้ายๆตอนที่ไปเอาตีโบกูตัวนะครับส่วนมือ2เนี่ยสนใจสไตรโคชาของลาซิโอที่หมดสัญญากับนาธานแบ็กสเตอร์ที่ดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวไปแล้วก็มีข่าวเกป้าด้วยเกป้ามีรายงานจากฟุตแมคคาโตสื่อฝรั่งเศสบอกว่านีสทีมในลีกเอิงให้ความสนใจนะครับนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปนะครับขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไปอุดหนุนด้วยอยู่มายาวนานกว่า3ปีแล้วนะครับขอบคุณคอล่าแอคด้วยครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่องของ Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับขอบคุณทาง Suzuki Swift Power Your Up นะครับการันตียอดขายกว่า 140,000 คันเลยทีเดียวแล้วก็ขอบคุณสิงห์ World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat รวมถึงฝากไปกดสมัครสมาชิกช่อง Petr Boat ด้วยนะครับราคาก็เลือกกันตามที่จ่ายไหวได้เลยนะครับนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากวันนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย